วันนี้นะครับเป็นการประชุมสภากรุงเทพมหานครนะครับ สมัยประชุมวิสามัญสมัยแรก ครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เชิญเลขานุการสภารายงานจำนวนสมาชิกที่มาประชุมครับ เรื่องที่สองครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้มีหนังสือรายงานผลการดำเนินการตามญัตติของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร รวมสี่เรื่องดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง รายงานผลการดำเนินการตามญัตติของนางสาวเมธาวีทานดำรง เรื่องขอให้กรุงเทพมหานครพิจารณาให้โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครคัดแยกขยะและนำขยะอินทรีย์ไปใช้ประโยชน์ เรื่องที่สอง รายงานผลการดำเนินการตามญัตติของนายสุทธิชัยวีกุลสุนทร เรื่องขอให้กรุงเทพมหานครสำรวจและรวบรวมฐานข้อมูลสาธารณูปโภคใต้ดินในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
นะครับ ก็อย่างนี้ครับท่านนะก็ยังมีเห็นว่า นะครับบางครั้งลืม นะครับสาธารณูปโภคที่อยู่ใต้ดินบางครั้งเนี่ยรุ่นแล้ว
แล้ว เรื่องที่สามครับในวันนี้ท่านรองผู้ว่าท่านพระบิดากมลเวช
พูดคุยกันนะเชิญหน่วยงานหลายหน่วยงานมา ไม่ว่าสายสายเคเบิลต่างๆมาร่วมประชุมเพื่อหาแนวทาง นะครับดึงข้อมูลและการประปาการไฟฟ้าเนี่ย
ขึ้นมาพิจารณาก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นระเบียบวาระที่แปด
เป็นเรื่องที่ดีฮะสิ่งที่ผมอยากจะฝากนิดนึงท่านประธานครับ
สองนะครับ ที่ประชุมจะมีผู้ใดเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ
นะครับขอผู้รับรองด้วยครับ
โดยขอให้บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัด ลดดอกเบี้ย แต่หากไม่ยินยอมลดดอก
นะครับก็คงขอขออนุญาตขอบคุณนะครับท่านเรื่องนี้แล้วก็ผมว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการขับเคลื่อนงบประมาณ
ขอผู้รับรองค่ะ
วงเล็บแปดครับท่านประธาน ขออนุญาตเลื่อนการพิจารณา
ท่านประธาน
เชิญเลยครับได้เลยครับ
นายสารักษ์ม่วงสิริ แปด นายสมชายเต็มไพบูลย์กุล เก้า แปด ครั้งที่ สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า หกสิบแปด ครั้งที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แปดค่ะ ขอให้เลื่อนการปรึกษาหรือพิจารณาค่ะท่านประธานคะจะขอให้เลื่อนระเบียบวาระที่แปดเรื่องอื่นๆขึ้นมาก่อนค่ะ เพราะว่าใช้เวลาสั้นจะได้ดำเนินการในวาระอื่นได้ต่อเนื่องค่ะ ขอผู้รับรองค่ะ
และแนวทางการบริหารจัดการพัฒนาศูนย์เด็กก่อนวัยเรียนของกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพ ขอขยายระยะเวลาการศึกษาของคณะกรรมการวิสามัญด้วย ในคราวประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญสมัยที่สาม ครั้งที่สามประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมได้มีมติตั้งคณะกรรมการวิสามัญศึกษาปัญหาและแนวทางการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนกรุงเทพมหานครให้มีประสิทธิภาพ โดยกำหนดระยะเวลาศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน และได้ขอขยายเวลาศึกษา ซึ่งครบกำหนดในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องจากคณะกรรมการวิสามัญยังดำเนินการเรื่องดังกล่าวไม่แล้วเสร็จ จึงจำเป็นต้องขอขยายระยะเวลาออกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน โดยจะครบกำหนดในวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอผู้รับรองครับผม ขอบคุณครับ
ขยายเวลาออกศึกษาของคณะกรรมการวิสามัญออกไปนะครับ ในคราวประชุมสภากรุงเทพมหานครสมัยสามัญสมัยที่สองครั้งที่สี่ประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประชุมได้มีมติตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อตรวจสอบการใช้งบประมาณของกรุงเทพมหานครในการจัดงานในลักษณะกิจกรรมต่างๆ Organizing Event โดยกำหนดระยะเวลาศึกษา เก้าสิบ วันนะครับ และได้ขอขยายการศึกษาซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด นะครับ เนื่องจากคณะกรรมการศึกษายังดำเนินการดังกล่าวไม่แล้วเสร็จนะครับ จึงจำเป็นต้องขอขยายออกไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และจะครบกำหนดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ครับ ขอขยายด้วยนะครับ
และท่านสมาชิกผู้มีเกียรติ กับผมนายสุทธิชัยวีระบุตรสุนทรในฐานะประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องกำหนดค่าแสงสว่างที่ออกจากป้ายที่ใช้ระบบไฟฟ้าและแสงสว่างในตัวเองตามข้อ สิบเจ็ด ของกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมป้าย หรือสิ่งที่สร้างขึ้นสำหรับติดตั้งป้ายตามกฎกระทรวงด้วยการควบคุมป้าย พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศจุดจุดจุด ขอขยายเวลาพิจารณาของคณะกรรมการวิสามัญด้วยข่าวประชุมสภากรุงเทพมหานครนะครับ สมัยประชุมสามัญสมัยที่สาม ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ประชุมได้พิจารณาและมีมติตั้งคณะกรรมการพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องการกำหนดค่าแสงสว่างที่ออกจากป้ายที่ใช้ระบบไฟฟ้าและมีแสงสว่างในตัวเองตามข้อ สิบเจ็ด ของกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมป้ายหรือสิ่งที่สร้างขึ้น สำหรับติดหรือตั้งป้ายตามกฎกระทรวงว่าด้วยการควบคุมอาคารพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโทษนะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พศจุดจุดจุดด้วยการกำหนดการพิจารณาให้เสร็จ ภายในระยะเวลา หกสิบ วัน จึงจะครบกำหนดในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะกรรมการวิสามัญขอเรียนว่าการดำเนินการการพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครดังกล่าวยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากสภากรุงเทพมหานครมีภารกิจในการพิจารณาร่างข้อบัญญัติ กรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า นะครับ และจะ ต้องมีการพิจารณาให้เสร็จภายใน สี่สิบห้า วัน ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการบริหารราชการกรุงเทพมหานคร พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดังนั้นเพื่อให้การพิจารณาร่างข้อบัญญัติกรุงเทพมหานครดังกล่าวเป็นไปด้วยความละเอียดและรอบคอบ รวมทั้งนะครับเพื่อประโยชน์ ของกรุงเทพมหานครจึงจำเป็นต้องขอขยายเวลาออกไปอีก หกสิบ วันนะครับ นับตั้งแต่วันครบกำหนดเดิมนะครับ และ
กรรมการวิสามัญเพื่อศึกษาปัญหาของโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว ในคราวประชุมสภากรุงเทพมหานคร สมัยประชุมสามัญครั้งแรกครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสมัยประชุมวิสามัญครั้งแรก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายณภาพล อิรกุล เป็นประธานกรรมการ นายสุทธิชัย วีรกุลสุนทร เป็นรองประธานกรรมการคนที่หนึ่ง นายพีรพล กนกวลัย เป็นรองประธานกรรมการคนที่สอง นายต่อศักดิ์ โชติมงคล เป็นรองประธานกรรมการคนที่สาม และนางสาวเมธวี ทานดำรง เป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการวิสามัญประกอบไปด้วย หนึ่ง นายณภา สรุปภาระค่าจ้างเดินรถ และซ่อมบำรุง โอ แอนด์ เอ็ม ส่วนที่ยังค้างชำระ ช่วง ช่วงฟ้องครั้งที่สอง ในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กรุงเทพมหานครจะต้องชำระค่าจ้างเดินรถ รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท โดยแบ่งได้ดังนี้ ส่วนต่อขยายที่หนึ่ง เงินต้นจำนวน สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท ดอกเบี้ยจำนวน ห้าร้อยหนึ่ง ล้านบาท รวมเป็นเงิน สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท ส่วนต่อขยายที่สอง เงินต้นจำนวน เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท ดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท รวมเป็นเงิน เก้าพันสี่ร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
การครับคิดว่าก็น่าดำเนินการ คืบหน้าภายใน สามสิบ วันน่าจะมี เรื่องที่กลับมาให้ทางสภาได้ ก็รับผลการศึกษาครับ แล้วก็มีการดำเนินการในรายละเอียดแล้วแล้วก็คุยมีประชุมมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ